เย
เย้้
วันนี้นะคะเราจะมาดู MV เขินให้หน่อยของ Gemini Fourth
ลูกฉัน
<laughs> คือเรายังแบบว่าไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะทุกคนแต่เห็น spoil แค่แบบพวกภาพอะไรอย่างนี้เนาะภาพเฉยๆ
ยัง ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วเราค่อยมาเมาท์มอยท้ายคลิปว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ที่เราดูเนี่ยคือล้านวิวแล้วนะจ๊ะทุกคนลูกเราไม่ธรรมดา
ดูดิ ไม่ธรรมดาจ้า เออ ดันเต็มที่
แต่ เรามาช้าทุกคนคิดเอาว่าเราต้องหลบ spoil ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดไหนจริง
ไปเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์
อ๋อ
กดแชร์
<laughs> ลืม
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
พูดคุยคอมเมนต์กันนะคะทุกคนถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราเนาะหรือว่ามี
ใช่
moment อะไรใหม่ๆของน้องๆอะไรเนี้ยอยากมาบอกเราก็เมาท์มอยกันจ้ะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะไปดู MV กัน
ไป
นะ เปิดมาแค่นี้ก็100คะแนนเต็ม
100 คะแนนแล้วค่ะ มาเป็นคู่แบบนี้คือ
<laughs> เขินให้หน่อย
เฮ้ย ใครร้องวะหรือร้องทั้งคู่
เราทั้งคู่ไงจะมีนายโฟร์อ่ะชื่อเขียนอยู่เนี่ย
เออ
ป๊าด
เออเลย
แค่ได้รู้ว่าเธอมีใจ แค่นี้ฉันก็โคตรดีใจ แต่เธอไม่แสดงออกแล้วก็ไม่เคยบอกไอ้แบบนี้
น่ารัก แล้วโฟร์มันทะเลนมากเลยอ่ะ ดูดิ
เอาดีๆดิ
เอาดีๆดิ
แล้วนี่ยังไม่ชัดตรงไหน ลองคิดเองบ้างไหมยังไง ใครๆเขาก็ดูออกถึงฉันไม่เคยได้บอกก็แค่นี้ จะไปยากอะไร อยากฟังคำซึ้งๆไม่ต้องพูดก็
เฮ้ยพอนะเนี่ย
ทำไม พี่คิดว่าทั้งสองคนเสียงเหมือนกันเลยอ่ะรอบนี้
จริงเหรอ
เอานะคำว่ารักขอไม่พูดเพราะมันอายทุกครั้ง ขอเธอแค่ฟังฉัน
อ๋อเริ่มสังเกตได้
ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว เมื่อใกล้ฉันช่วยค้านช่วยอายเห็นสักครั้งถ้าเธอพอจะมีใจ ให้กับฉันแค่ยิ้มก็ได้อยากขอแค่นั้น อย่าแกล้งใจดำ
โทษจ้ะ
ก็ได้ อย่าแกล้งใจร้ายก็ช่วยเขินอายให้ฉันหน่อย อยากพูดคำซึ้งๆขอพูดมาจะรอฟังคำว่าชุดเดิมๆน่าเบื่อนะคำว่ารักไม่ต้องพูดเพราะมันอายทุกครั้ง
อืม
ไม่ต้องพูดเลยเพราะฉัน มันแค่รู้สึกหวั่นไหว เมื่อใกล้เธอฉันเขินและอายทุกครั้งที่เจ เลยไม่กล้าพูดออกไป ว่าชอบเธอแค่ยิ้มได้ไหมแต่ไม่ปล่อยเบลอไม่ได้แกล้งใจดำเพราะแก้มก็แดงไม่ได้แกล้งใจร้ายมันแค่เขินอายนิดหน่อย
น่ารัก
น่ารักจริง เออ
อุ้ยน่ารัก
<laughs> อะไรเนี่ย
ดูสมวัยอ่ะหนูว่า
สมวัยจริง
แต่ mood MV เขาดีอ่ะ
เนาะ
จริงจริง
<laughs>
น่ารัก
ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว
ไอ้ยา
ก็เขินก็อายให้เห็นทุกครั้งถ้าเธอพอจะมีใจ
โอ้
ให้กับฉันแค่ยิ้มได้ไหมอยากขอแค่นั้นอย่าแกล้งใจดำเพราะแก้มก็แดงอย่าแกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายให้ฉันหน่อย
เอ้ย อืม เหมาะกับวัยจริง
เนาะ
รปภ
อืม
ร
เอา
ปภ
พี่โอพุ่มกับพุ่มกับ
รปภ
พุ่มกำกับแฟนผม
พี่เห็นไม่ชัด นะ
น่ารัก
ดีจังเลย
ไม่ตอนแรกหนูคิดสงสัยมีเสียงอย่างเดียวไม่มีคนวิ่งใช่ปะพอคนวิ่งหน้าคุ้นๆไว้
เออ พี่เห็นไม่ชัด
คือ สิ่งแรกเลยนะที่หนูขอชมก่อนเลยนะต้องชมจริงๆหนูชอบ
อืมอืม
MV มาก
อืม
หนูรู้สึกว่าคนคิด MV คือโคตรเก่งโคตรแบบโหสุดอะสุดมากจริง
เนาะ จริงค่ะ
ชอบหนูชอบ mood MV อย่างนี้มากคือแบบคิดมาแล้วคิดมาดีจัดเรียงภาพอะไรทุกอย่างคือสวยลำดับเหตุการณ์คือแบบดีอะ
เออ ดูเพลินมาก
โอ้ แล้วน้องคือแบบทั้งคู่อ่ะคือหนูไม่ได้มองว่าแบบว่า ไม่ได้สนใจความจิ้นอะ
เออ
คือหนูฟังแล้วแบบเหมือนนักร้องวัยรุ่นสองคนที่มาร้องเพลงในเพลงเดียวกัน
ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่พี่รู้สึกแบบนั้นตั้งแต่ตอนต้นเลย
มันเป็น feel แบบนั้น คือเอาพูดตรงๆคือเราก็ชอบเจมีไนน์โฟร์ทอยู่แล้วคือแน่นอนว่าเราเป็นสาววายคือกะจะมาเสพ
อืม
moment อยู่แล้วแต่พอฟังไปเรื่อยๆเพลินๆแล้วเหมือนกับเฮ้ยนักร้องวัยรุ่นสองคนน่ะทุกคนที่มาร้องเพลงแล้วอยู่ใน
ใช่ ถูก
MV
ใช่
แบบเหมือนออกเพลงดูโออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ตั้งแต่ต้นเลยพี่ว่าเออทำไมพี่รู้สึกเหมือนแบบมันไม่ได้มาดูความจิ้นความอะไร
เนาะเนาะเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นไปเลยอะเออ
จริง แล้วก็น่ารักมาก
ใช่คือเพลงก็แบบฟังสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราเพิ่งฟังครั้งแรกนะคะทุกคนเราก็ไม่สามารถร้องได้อันนี้สารภาพตามตรงคือเรายังไม่สามารถร้องตามได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ไม่ได้ แต่เพลงก็ลื่นหูค่ะทำให้เราแบบรู้สึกว่าอืมอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแบบว่า สบายๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยอืม
อยากจะร้องให้ดูซะด้วยสิ <laughs> อยากจะร้องซะด้วยสิปัญหา
<laughs>
<laughs> เออ แต่ดีจริงนะหนูชอบมากเลยแล้วคือเสียงน้องอ่ะคือเจมีไนน์เขาก็ร้องเพราะอยู่แล้วส่วนเสียงโฟร์ก็เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากอ่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่
คือเสียงโฟร์คือไม่ว่าร้องเพลงอะไรก็อ๋อนี่เสียงโฟร์
เนาะ
อะไรอย่างเงี้ย
คือรู้เลยอืม
เออ คือเป็นทั้งแบบทั้งคู่นักแสดงรุ่นใหม่ที่แบบว่าโอ้โหกับมาแรงจริงๆอ่ะหนูว่านะ
มากมาก
แสดงเก่งร้องเพลงก็เพราะ
ใช่แล้วก็มีมุมที่เต้นมีนิดนึงแต่พี่รู้สึกว่าเขาอะเต้นเก่งนะ
อะไรทุกอย่างอ่ะ เออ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  เออ
คือดูเคยดูในซีรีส์อะ
อืมอืม
คือสองคนนี้คือเรื่องเต้นได้เลยอะคือได้หมดอะ
คือสองคนนี้คือได้จริง
ได้ทุก
ทำไมเขา perfect กันขนาดนี้วะคู่เนี้ย
สารพัดอะ เนาะ
ไม่ไหวจะเคลียร์และอายุแค่นี้ด้วยนะ
ไปไกล
ยังไปได้อีกไกลมาก
ไปได้ไกลแน่นอน
เออ
ดูยังไงมันก็น่ารักอะทุกคน
<laughs>
ไม่ไหวอะไม่ไหวจะเคลียร์ตัวเอง
ก็ไม่ได้เข้าข้างเท่าไหร่นะ อันนี้พูดจริง เป็นกลางเด้อนี่เป็นกลางแล้วนะแต่ว่าอะไรทุกอย่างคือมันทำให้นัทประทับใจจริงๆกับความที่แบบพอมาดูแล้วเราไม่ได้โฟกัสความจิ้นอะ
อืมเป็นกลางมาก ใช่
จริงๆนะทุกคนมันแบบว่าไม่ได้โฟกัสเลยพอมาดูเหมือนแบบนักร้องดูโอสองคนที่แบบร้องเพลงเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไปเลยอะ
จริง จริง ถูก จริงค่ะ
มันคือสุดมากกับผลงานเพลงอะ
คือมัน
กับนักแสดงที่เริ่มจากซีรีส์วายเนาะแล้วมา
ใช่แล้วมาทำได้ถึงขนาดนี้อะ
ทำเพลงอะแล้วไม่ได้ให้เราโฟกัสณจุดนั้นอะ
ถูก
โอ้โห คือแบบสุดอะ
มัน ถ้าบอกจริงพี่ว่าดูเป็น professional ไปเลยจริงๆ
ใช่ ใช่ใช่ใช่คือแบบอิจฉาพ่อแม่น้องจัง
อืม <laughs>
<laughs> เฮ้ยคือสุดมากสุดมากเอออะเราก็เป็นแม่แม่ปลอมๆเออนะ
ก็เราเป็นแม่ไง <laughs> อืม เนาะจริงๆค่ะ
เออ ทุกคนดีค่ะดีก็หวังว่าน้องจะมีผลงานเพลงอีกอะไรอย่างนี้เนาะ
ดีมาก ใช่ค่ะ
ก็รอติดตามผลงานใหม่ๆของน้องๆนะคะ ทั้งเจมีไนน์ทั้งโฟร์ทเลย น่ารักทั้งคู่
ใช่ ใช่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
พูดคุยคอมเมนต์กันนะคะ ทุกคนถือเป็นกำลังใจให้เรานะคะโอเค
ใช่ค่ะ
คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบา ย